เซอร์ไพรส์ฉัน
เดี๋ยววางแผนวางสคริปต์ระดับอีกทีหนึ่งว่าเอาช่วงไหนตั้งแต่เช้าใช่ไหมช่วงเช้า ให้เขาร่วมมือกับเรา
ค่ะก็โอเคค่ะพี่โป๊ก็เห็นด้วยค่ะเรื่องนี้แล้วก็ค่ะแล้วก็จะพาขึ้นไปที่ห้อง
นะ
VIP แล้วค่ะเรื่องนี้จริงๆเราก็ได้ไอเดียมาจากน้องมิ้นด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
เตรียมกันก่อนเราต้องแบบว่าบังไว้ก่อนไหมบังแม่ไว้ก่อนไหมอ๋อแล้วทีมงานทีมที่ไหน
มีอยู่2ทีมครับอยู่ข้างล่าง2ทีมแม่ไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับตอนนี้
แม่อยู่บ้านหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ต้องการให้ร้องไห้น้ำตาแตกได้ไหมครับพี่ภู
ปรากฏว่าน้ำตาลูกยังไม่แตกน้ำตาพี่ผู้แตกก่อน
แผนการนี้ค่อนข้างยากค่ะแต่เราคิดว่าเราทำได้ค่ะเราวางแผนกันมาอย่างดีเป็นอาทิตย์เลยค่ะ
5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้เซอร์ไพรส์คนที่เป็นเปรียบเสมือนคุณแม่ของคุณแม่จู้เลยอ่ะก็คือตัวพี่ชมพู่เองนะคะเลยคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องเซอร์ไพรส์ตัวพี่ชมพู่กลับไปบ้างเนาะหลังจากที่แกวางแผนกับทุกๆคนมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะ
เจ้าตัวไม่รู้แน่นอนค่ะ
<laughs> สนุกดีน่าจะสนุกดีก็เลยทำ <laughs> เรื่องนี้ต้องไม่เกี่ยวนะคะ <laughs> ไม่รู้
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะที่จะได้มาเซอร์ไพรส์มาม่าในวันนี้ค่ะซึ่งที่แบบมาม่าไม่รู้ตัวเลยจริงๆเป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะก็แบบไม่ค่อยได้บอกแต่แบบจะแสดงเป็นแบบอาการแทนหรือว่าแบบเข้าไปกอดมากกว่าค่ะไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนเวลามิ้งกลับมาดูวิดีโอเนี่ยมิ้งก็จะนึกถึงแม่ตลอดมิ้งก็ยังเป็นมิ้งเหมือนเดิมค่ะก็เป็นลติของแม่แล้วก็เป็นลูกหมูของพ่อค่ะแล้วก็มิ้งรักมาม่านะคะ บอกมาว่าแบบรักมาม่าตลอดแล้วก็แบบจะคอยเป็นแบบเด็กดีตามที่แบบมาม่าสอนมาตลอดก็จะเป็นเด็กดีทำตามแบบเชื่อฟังมาม่าตลอดค่ะแล้วก็จะแบบไม่ออกนอกลู่นอกทางแน่นอน
ไปไปไป ตื่นเต้นตื่นเต้น
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง
เซอร์ไพรส์ฉัน
รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากลูกไป
โอ้แอบทำนะเนี่ย
แม้เพียงครึ่งวัน
ก็งานนี้เป็นงานที่เราเองก็ได้คุยกับเรา
ในฐานะของตัวแทนลูกๆของคุณแม่จู้แล้วก็มองเห็นว่าพี่จู้เป็นคุณแม่ของพวกเราครับขออนุญาตทำเซอร์ไพรส์กลับแล้วก็ แชร์ความรู้สึกกับพี่ตอง
ใช่คือเรื่องนี้ต้องบอกเป็นความลับระดับนานาชาติของ
โอ้ แหมเล่น
แต่ว่าเป็นความตั้งใจของเรา
ขอบคุณมากๆขอบคุณน้องๆทุกๆคนเลยค่ะขอให้ความสุขนี้นะคะกลับไปหาน้องๆทุกๆคนให้ครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพ่อนะคะครอบครัว สุขสันต์กันทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะ กลับไปต้องจัดการ ร่วมหักหลังเราอ่ะนี่ <laughs> แอบงงๆอยู่ขอบคุณมากๆลูกเจริญเจริญนะขอให้ทุกคนเจริญในหน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆกันทุกๆคนเลยนะคะ
รักมานะ
จ้า รักลูกนะ เซอร์ไพรส์จริงๆค่ะปลาบปลื้มใจที่น้องๆแม่จู้ร่วมเซอร์ไพรส์มอบความสุขมอบความรักให้ปลื้มใจค่ะแล้วก็อยากจะบอกเขาทุกคนเหมือนกันนะคะว่าอยากให้เห็นพี่มากกว่าความเป็นหัวหน้างานคือเหมือนเป็นพี่เป็นแม่ได้เหมือนกันมีอะไรก็เข้ามาปรึกษาแล้วก็หวังอย่างเดียวคืออยากจะให้น้องๆได้เติบโตในหน้าที่การงานเหมือนเราต้องการเห็นลูกคนคนหนึ่งที่จะมีประสบความสำเร็จในอนาคตในชีวิตเช่นกันน้องๆทีมงานแม่จู้ทุกคนก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จและก็มีครอบครัวที่มีความสุขก็สำหรับบริษัทคุณแม่จู้นะคะก็มองว่าที่นี่คือบ้านหลังที่2ของเราค่ะที่ตื่นมาแล้วนอกจากทำธุระอะไรแล้วเราก็ต้องมาที่นี่เพื่อมาร่วมชีวิตกับน้องๆทีมงานคุณแม่จู้กว่า200ชีวิตที่นี่มีความรักมีความผูกพันบ้านหลังนี้แล้วก็มีความรักความผูกพันกับน้องๆที่แม่จู้ทุกคนเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องกันอยากจะให้ทุกคนมีความสุขรักทุกคนค่ะรักเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนลูกว่ามันวันแม่ปีนี้ก็ขอบอกผ่านสื่อเลยแล้วกันนะคะรักลูกมากๆและก็รักลูกๆพี่ๆน้องๆที่แม่จู้ทุกๆคนเช่นกันค่ะ